สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือผมในช่องมีผู้ชนะในเกม Kaiju No.8 Game นะฮะโอ้โหแล้วก็ตอนนี้นะคุณผู้ชมผมเลเวล41เรียบร้อยแล้วก็เพชร 16,490 นะคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ตู้ใหม่เข้ามานะฮะเป็นตู้ limited Sagan Shinomiya นะฮะ ช่างมันเถอะเป็นตัว Defender นะคุณผู้ชมเป็นตัว limited ด้วยนะฮะโอ้โห ตัวแม่ง น่ารักมากคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ทีมผมนะคุณผู้ชมยังไม่มีแท้งสักตัวเลยนะฮะดูทีมผมโอ้โหแม่งตัว damage pure ๆ4ตัวผมขอให้ตัวเดียวแล้วก็อาวุธเลยได้ไหมเพื่อนซึ่งเรามีตั๋วอยู่30ใบแล้วก็เพชร 16,000 นะฮะอย่าให้มันไปถึง 16,000 เลยเพื่อนเอาแค่ตั๋วให้มันออกเลยได้ไหมนะฮะไป10 roll แรกของเรา ตู้ limited ด้วยตื่นเต้นแท็บ มีอะไรไหม ต้องมีสิเพื่อน โอ้โหกู โอ้ยแวบๆสีเหลืองแวบๆมันน่าจะไม่ได้ใช่ไหมคุณผู้ชม4ดาวมาเลยไอ้เหี้ยเอ้ย10 roll แรกกูก็แตกเลย นี่ไงล่ะขอร้องกับเพื่อนย้ายมาเข้าเพชรเลย นะฮะเรามาดูอัตราการ drop ของน้องเกดีกว่านะฮะ rate 5ดาวอยู่ที่ 3% นะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวใหม่นะฮะก็เพิ่มมาเป็น 1% เลยนะฮะ กับอาวุธ 1% เป็น 2% นะคุณผู้ชมมาเพื่อนโลที่20ไป ให้มันแบบเอามารีวิวหน่อยนะคุณผู้ชม สีทอง มา ค่อยได้อย่างนี้หน่อย มาเพื่อน ต้องมา Sagan Shinomiya ชิโนมิยะ ชิโนมิยะยังครับยัง ชิโนมิยะ อาวุธอีกแล้วขออาวุธชิโนมิยะ นี่ไง และซึ่งเป็นอาวุธชิโนมิยะจริงคุณผู้ชม แต่เป็น สองอัน แต่เป็นอิซาโอะ โอ้โหแม่งเกลืออีกแล้ว อยากได้ตัวไงเพื่อน อย่าให้มาเข้าเพชรเลย ช่วยขอร้อง อย่างนี้สิ มันวิ่งวิ่งอย่างนี้คือ ได้หน้าตู้ใช่ไหมคุณผู้ชม หรือเปล่าวะ ได้ตัว หนึ่ง ขอตัวใหม่อย่างเดียวเพื่อน แล้วก็อาวุธใหม่ มา ฟังเสียงหน่อย
切って切り開け。
โอเครู้เรื่อง รองหัวหน้าหน่วยที่เท่าไหร่ โซชิโร่โฮชินะ ไม่ โซชิโร่ ไม่เพื่อนไม่
見せてやろう。
แกไม่ได้ทำอย่างนี้กับฉันเลย โอ้ยช่างแม่งมาเข้าเพชรกันแล้วคุณผู้ชมมาเพื่อนชิโนมิยะตัวใหม่ มา ระเบิดหน่อย กูแตก จบแล้ว40โลของฉัน โลที่50ฮะ มาหน่อยเพื่อน ไม่มีอีก สีทอง โอเคกูแตกอีกแล้ว คุณผู้ชมครับ มันเอาผมสุดว่ะ มาขอเถอะกูให้ละเกม กูให้ละเพื่อน ชิโนมิยะตัวใหม่ เฮ้ยผมยังไม่มีเหรอ ไอฮารุชิโนมิยะตัวใหม่ ชิโนมิยะตัวใหม่ ยัง อีก ยังอีก เฮ้ยตัวสุดท้ายปะเนี่ย ขอเถอะ
怪獣8号の処理を開始する。
กูจะรู้อ่ะ นั่นคือ อิซาโอะ ชิโนมิยะ กูจะรู้อ่ะโอ้โหตอนนี้เราขาดแค่ นางเอกนะฮะมินะ มาเข้าเนื้อกันอีกแล้ว โลที่70มา ต้องมาแล้วไหม ขอร้อง อาวุธกับตัวมาเลยเรื่องจบ เรื่องจบเลยเพื่อน มา
今度は私が射抜く番だ。
ไอ้เย้ย เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองคุณผู้ชมว่ามินะไม่ต้องมาแม่งมาเฉย โอ้ โอ้กูเครียดโอ้เปลี่ยนกราฟิกใหม่หน่อยฮะ
ようやく僕の出番やね。
นี่ โคตรเท่คุณผู้ชมลองหัวหน้าหน่วยตอนนี้มาครบทุกตัวแล้วคุณผู้ชมขาดอยู่ตัวเดียวก็คือ
ようやく僕の出番やね。
Sagan Shinomiya มาหน่อยชิโนมิยะเพื่อนโอ้ยจะเอาเพชรกูหมดเลยเหรอเพื่อนโลที่80โอ้ มาทั้งตัวเอาเงาพูดได้ไหม ผมจะสคริปต์แม่งนะคุณผู้ชม แม่งหัวร้อนจัดอะ คือตอนนี้คือเกลือชิบหายเลย มาหน่อย อย่าให้มันเกินเบอร์ นะจ๊ะ ขอตัวมาก่อนเพื่อน ต้องมาแล้วไหม
私が盾となり、全てを守る。
90 โล ผมเครียดว่ะคุณผู้ชม มาอีกตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ย สคริปต์แม่งเลย โซชิโร่มาอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่ง พอก่อนนะเพื่อนพักก่อน
これくらいなんともないわ。
แม่บอกให้เธอพักผ่อน โอ้โห5 ดาว9 ตัวนะฮะ
ここからですね。
ซึ่งอาวุธใหม่เราได้แค่4 ดาวเองคุณผู้ชมเอาล่ะถ้าเรามาลองในด่านที่ผมไม่เคยเล่นนะคุณผู้ชม นี่เลย ด่านที่1เราจะใช้แค่ชิโนมิยะตัวใหม่นะฮะ มา
みんなを守ることが私の使命。
ดูซิว่าจะรับตีนไหวหรือเปล่านะฮะ
出撃します。
Defender ตัวใหม่ของเรา เปิดประตูลงมา let's go let's go
この身が砕けても任せてください。
คุณผู้ชม skill enchant นะฮะ ก็คือจะสามารถทั้งโล่ให้ตัวเองนะคุณผู้ชมแล้วก็ taunt
反撃。
ให้กับศัตรูทั้งหมดนะฮะ
この身をかけて。
ให้มาตีเราแค่ตัวเดียวเท่านั้น
心配無用。
ผมว่าแบบแล้วก็มีเอฟเฟกต์เคาน์เตอร์นะคุณผู้ชม
反撃します。
คือตัวนี้คือแบบ
できることを。
มันต้องมีจริงๆอะ
叩き伏せる。
ป้าบ ฟาดหน้าแหกไป
突入。
ตีธรรมดาไปเพื่อน
やりました。次に向かいます。
400นะฮะ
手出しさせない。
แล้วก็ taunt อีกรอบหนึ่งนะฮะ ทั้ง taunt นะคุณผู้ชม
食い止める。
taunt ใส่ไคจูทั้งหมดนะฮะ
守り通す。
แล้วก็เปิด shield ให้กับตัวเอง คนเดียวเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถเคาน์เตอร์ได้นะฮะ
できることを。
คือตัวมันเก่งเกินไปหรือเปล่า
叩き伏せる。
ว่าตัวมันเก่งจัดอะ ตีมาเพื่อน
引きません。
ไป
攻める。
full counter
出ます。
มาดู ultimate กันดีกว่า Attack up แล้วก็ Def up นะฮะคุณผู้ชม
シールド展開。
ดูเรียกไคจูมา
撃破。
ปึ้ง เชี่ย ultimate โคตรเท่คุณผู้ชม
戦況を報告します。
ก็จบกันไปสำหรับการรีวิวแบบ รวดเร็วนะคุณผู้ชม ผมว่าเป็นตัวที่แบบเชี่ยแม่งเก่งจัด
休んでいる。
คือแบบต้องมีอ่ะ มัน taunt ไม่พอคุณผู้ชมมันเคาน์เตอร์ด้วยนะฮะแล้วก็เพิ่ม shield ให้กับตัวเองคุณผู้ชมถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องบิวนะครับไปพูดพาเกม Kaiju No.8 นะคุณผู้ชม การรีวิวสั้นๆก็มีประมาณนี้นะฮะ เกมนี้ต้องใช้ทรัพยากรในการปั้นเยอะมากนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าคุณผู้ชมวันนี้ สวัสดีครับผม